และอีกเช่นกัน สำหรับผู้ให้
สวัสดีคร
การละคัวามโกรธคือทางที่จะหยุดการกระทำบาป
บทุกท่านทุกคนครับ ตั้งแต่พระอริยสงฆ์เจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก
เมื่อใดก็ตาม ที่เจ้าเกิดความรู้สึกว่าตัวเจ้านั้น
แล้วก็สวัสดีท่านครูบาอาจารย์กัลยาณมิตรพี่ๆน้องๆทุกทุกท่าน
ได้ทำบาปลงไป เมื่อนั้น
ในหน้าสื่อสารออนไลน์
เจ้าก็ได้ก้าวเข้าสู่หนทางแห่งการ
ตอนนี้ทุกคนก็เป็นบุคคลสาธารณะ
ไถ่บาปแล้ว
แต่คำว่าสาธารณะเราก็ต้องมีความรู้เป็นการเบื้องต้นเพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง
แต่พอท่านชนะคนที่โง่ได้ แต่เอาชนะใจของท่านไม่ได้ มันจะมีประโยชน์อะไร
วันนี้ก็จะก่อนที่ทุกคนจะ
เจ้าชนะอะไรบ้าง
ไปทำงาน
ข้าจากไปเพื่อละ
ในเช้ามืดของวันนี้อาจารย์ก็อยากจะ
ไม่ใช่เพื่อชนะ ละเหรอ
มาตอบคำถามท่านครูบาอาจารย์
ใช่ ละความโกรธ
หลายๆท่านที่ถามเข้ามา ว่าอาจารย์อยากจะได้เอฟเฟกต์
ละความโลภ ละความอิจฉา
เอฟเฟกต์ที่อาจารย์ทำในคลิปทำยังไงบ้างแนะนำได้ไหม
ละความเกลียดชัง จนกระทั่ง ไม่เหลืออะไร
เอาเป็นว่าก็ยินดีครับทุกท่านยินดีช่วยๆกัน
ข้าจึงได้พบความสงบที่แท้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีค่างวดค่าจ้างอะไร
งั้นเหรอ ก็แปลว่าเจ้า
เพราะว่าเราจะมาเติมเต็มให้กัน
เข้าถึงความสงบแล้ว
มาเติมเต็มในสิ่งที่ดีๆ
และข้า
ให้กันและกัน
ยังแบกความโกรธ
ในการทำคลิปบุคคลสาธารณะผมช่วยคุณคุณช่วยผมผมช่วยท่านท่านช่วยผมฉันช่วยแกแกช่วยฉันมันจะไปไหน
เหรอ ท่านเป็นคนโต้เถียง ความโกรธ มันจะทำลายตัว
ผลลัพธ์ก็จะอยู่ในวงเวียน
ท่านโต้เถียงเท่านั้น
การเรียนรู้ร่วมกัน
การโต้เถียงทำให้
เราไม่ใช่ญาติมันก็เหมือนญาติเราไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่
ทำให้เราหยุดเดินตามทางแห่งความ
เราไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง
การโต้เถียงก็เพื่อปกป้องตัวเอง
อาศัยซึ่งกันและกันบุคคลผู้ที่เดินไปข้างหน้า ก็ให้เหลียวมองคนข้างหลัง
เจ้าเป็นเด็กน้อย
บุคคลที่อยู่ข้างหลังก็ไม่ใช่งอแง
ไม่โกรธก็ดีแล้ว
ไม่ยอมเดินก็ไม่ใช่
ความโกรธนั้น
ทุกคนต้องเสาะแสวงหาทุกคนต้อง
สร้างความเจ็บปวดให้คนเสมอ
ปรับปรุงพัฒนาตนเองเพื่อไปสู่เป้าหมายที่ดีขึ้น
มันพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่น
อ่าก็ให้กำลังใจกัน
แต่ว่าความจริงแล้ว
ให้กำลังใจทุกทุกคนให้กำลังใจทุกทุกท่านสิ่งไหนที่เขาว่าดี
มันกำลังทำลาย ผู้หญิงนั้นสามารถไถ่บาปได้
สิ่งไหนที่เขาว่าได้การลงทุนก็ไม่เสียหลายแต่การลงทุนหรือการกิจทำทุกอย่างต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องนำทาง
แม้ยังอึดอัด แต่เจ้าต้องรู้ ความลับในใจของชายและหญิง
เรียนรู้ร่วมกัน
เจ้ารู้ไหมผมจะไม่จดจำมัน
ถามพยายามถามพยายาม หรือยังไงถ้าไม่อยากถามก็ลงใต้คอมเมนต์อาจารย์ได้
แม้จะระเหยด้วยความร้อน ของแสงอาทิตย์
แล้วอาจารย์จะตอบให้ ในสิ่งที่ทำยังไงคลิปจะต้องไปยังไงอะไรยังไงอย่างนี้เป็นต้น
ข้าต้องละตัวเองจากเขา ข้าต้องเผชิญความทุกข์ยาก
วันนี้มีภารกิจ ทุกทุกท่าน
ข้าจะต้องดับเสียงที่อยู่ในกายของข้า
ก็ผมก็มีภารกิจแต่เช้า วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเย็นๆหรือยังไงฝากคอมเมนต์เข้ามา
และข้าต้องสู้กับสิ่งเหล่านี้
อาจารย์จะตอบให้ มีโอกาสก็คงจะได้ไลฟ์สดคุยกัน
ด้วยสัมมาสติเพียงลำพัง
ในการที่จะ ไปต่อยอดต่อเติมสิ่งที่ขาดหายไป
การเอาชนะ
วันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับ
คือปัญหาสำคัญในชีวิตข้า และหลังจากเป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ ข้าถึงจะขจัดความโลภหลง